โอ้มีคนร้องเพลงให้ฟังด้วย บรรยากาศดีนะครับถือว่าบรรยากาศดีก็นี่มาแล้วครับ อืมเขาทุได้คนละตัวกันหัวโบ้งเรายังไม่ได้ที โดนลาวเยอะ อืม โซ่ ว้ามาแล้วครับผม <laughs> เอาขึ้นปลือเนี่ย อ๋อเติมนัดเวีย โอ้โอ้ กินหน้าได สวัสดีตอนเย็นครับผม ก็วันนี้มาตกปลาหัวโบ้งนะครับมาตกปลามีหลังด้วย วันนี้มาเช่าลูกหนำนะครับที่เกาะยอ อันนี้อันนี้จุดที่เขาลงก็ปลากระพง เอาตอนนี้เราซื้อปลากระพง เนี่ยของกินเพียบ นี่ตอนนี้เรารอลงเรือนะครับเดี๋ยวไปตกปลานู่น ขนำข้างล่าง <laughs> นี่ครับอุปกรณ์เพียบเลย
พี่ไม่เคยลงที่
เดี๋ยวผมลงให้ <laughs> อุปกรณ์เพียบเลยนะครับ
ไม่พี่มีในคลิปตัวพี่
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคืนนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ นี่ตอนนี้รออยู่ตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่าหกโมงแล้ว ดูบรรยากาศ เอาของลงเรือกันครับ
แต่ยังได้พาเนื้อเนื้อตัวรับกันนะ
นั่งเรือลงไปที่ลูกหนำ นี่เขาไปส่งนะครับเขาไปส่งที่ขนำโน่น จากจากนี่ก็ประมาณ ห้าร้อยเมตรได้มั้ง เห็นอยู่ไกลเห็นว่าข้างหน้านั้น เป็นลูกขนำเฝ้าปลากระพงนะครับ นี่ฮะมาถึงแล้วครับลูกขนำตกปลา เนี่ยเขามาส่งแป๊บเดียวเองนู่นเราขึ้นมาจากนู่น มาห้าร้อยเมตรได้เมื่อกี้ อ่ะไปดู ว่าข้างในเป็นยังไงนี่มีเตาย่างด้วยนะครับเตาย่างอันนี้น่าจะจุได้ประมาณหกเจ็ดคนสบายเลย นี่มีเตาย่าง มีไฟพร้อมนี่ข้างใน มีพัดลมด้วยเผื่อใครจะพาพงปลาแฟนมานอนนะเสื่อมี มีปลั๊กมีช้อน มีพร้อมมีปลั๊กไฟพร้อมนะฮะ นี่หน้าต่างนี่ข้างหลังเดี๋ยวเป็นที่ตกปลาเดี๋ยวพาไปดู มี Wi-Fi ด้วยครับมี Wi-Fi ปลั๊กไฟกาน้ำนะครับนี่ที่เบอร์ติดต่อนะครับนี่ เบอร์ติดต่อตามนี้เลย พี่ปูนะครับเบอร์ติดต่อพี่ปูพี่สาว อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับข้างหลัง ห้องน้ำก็สบาย นี่ครับ อ่ะนี่ข้างหลัง ตรงนี้เป็นลานตกปลา นี่ครับมาโลวีกับน้องวานะฮะ อันนี้ร่วมตกปลากันครั้งแรก ดูหน้าไว้
มือใหม่มือใหม่
ครั้งแรกครั้งแรก ก็พาเบ็ดมาหลายคันเลยครับรอบนี้ แต่ว่าปลานี่ไม่รู้รอบนี้เราจะใช้เป็นเหยื่อ ไส้เดือนทะเลนะครับ นี่ไส้เดือนทะเลแล้วก็จะมีกุ้งเป็นกุ้งตายด้วยนะครับนี่บรรยากาศ โอ้มีคนร้องเพลงให้ฟังด้วย บรรยากาศดีนะครับถือว่าบรรยากาศดีก็ลง ลงหลังเที่ยงนะครับถ้าใครจะมาลงหลังเที่ยงแล้วก็ขึ้นก่อนเที่ยงและที่ที่ถามเขานะแต่ของผมนี่ลงค่ำแล้วก็ขึ้นเช้าเพราะมีภารกิจด้วยโอเคเดี๋ยวไป ทำเหยื่อครับทำอุปกรณ์ก่อน <coughs> ทำชุดเบ็ดดักชุดก่อน เขาได้แล้วคนละตัวสองตัวของเรายังไม่ได้เลย โอ้ทุกกับปลีงั้นจัด นี่มาแล้วครับ เขาทุแล้วคนละตัวกันหัวโบ้งเรายังไม่ได้ที อืม คามือดูสิ อืม ไม่ได้ ตกปลาเขา แล้วแต้มแรกแต้มแรกมาแล้ว น่าจะเป็นหัวโม่งน่าจะเป็นหัวโม่ง เพื่อนก็ได้กี่แต้มไม่รู้แต่เราแต้มแรกมาแล้ว เราน่าจะเป็นหัวโม่ง ลูกแยงนะหัวโม่งอ่ะนี่ แม่เอ้ย ร้านลามาเฮ้ยยายนัด <laughs> ยายนัดแม่เอ้ย เวทอะ ดูเทียบไซส์ของเพื่อนเขาโน่โน่เทียบไซส์เทียบไซส์ ของเรานี่โทฟี่นะดูโทฟี่ <laughs> แมวเหรอ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ต้องเต็มหน่อยนะ เอามาพี่ สองหน่อยนะโอ้ โอ้ โอ้ เต็มที่สองเต็มที่สอง เรามาหามีหลังเราได้แต่หัวโม่งนี้ นู่ข้างหลังเราเห็นว่าได้มีหลังแล้วหนูคอยดูคอยดูคอยดู ก็ได้มีหลัง
มันจะมีลัง
ทำไมมีหลังอยู่แบบนี้อ่ะนี่ มีหลังมีเหี้ยงกันเนี่ย
มีอะไรครับ
เอ๊ะ มีหลังอยู่แบบนี้
เติมมัน
อ้าวมีหลังเนี่ยว่ะ
เติมมัน
เนี่ย
ก็เต็มพุงกัน
เตือนมาดีกว่ามีหลังเนี่ยว่ะ
มีลังมาเติมเนี่ย
อี นี่ครับเหยื่อเป็นไส้เดือนทะเล นี่นี่นี่จริงๆว่าจะตกไอ้ปลามีหลังแต่ปลามีหลังไม่กินเลย เกี่ยวง่ายๆ แค่นี้ มามาดูช็อตนี้ว่าจะคามือหรือเปล่า ชิป โอเคเกี่ยวอย่างนี้ มาลองดู โยนเอาใกล้ๆ ตรงนั้นพอ ชึบ มาลุ้นกัน
โอ้โหเรื่องอะไรปลาด้วยเรา พูด อะไรพากันติดตรงนั้นแต่เดียว เหม็นเกิด
ไม่ปัดแล้วนะ
เกี่ยวแล้ว ล็อกก่อนมา ยาว
ขาดแล้วกู
ใช่ไหม มัน ปกติมันเหม็นมันก็เหม็นนะ
ช้าว่ะช้าช้าช้าอืมเป็นไงล่ะพี่น้องโดนว่าช้า เป็นไงล่ะมาแล้ว ชุบ นี่ <laughs> ได้ยินเสียงหน้าบ้านนะหน้าบ้านเงียบกริบเลยมันนั่งโวยวายอยู่ปลาไม่กิน เออเอาติดเสาแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้สภาพ พอตีหนึ่งมาเริ่มแล้ว ดูท่านอนดูดูดู ดูสภาพ <laughs> โสดนะคนนี้โสดโสด ยังไม่มีเมียยังไม่มีแควน โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ โอ้ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้คันคูเลยโอ้ อือหือ วิ อะไรได้โย <laughs> อะไรได้โย เติมนัด โอ้โหเยอะแบบเพื่อนตัวฟี่กับตัวนี้ <laughs> ที่นัดเนี่ยนะ นี่เขาเรียกแม่หัวโบ้งตัวนี้ดู โอ้โหใหญ่จัด อือหือ อืมมา มา มีหลังมาแล้วมีหลังมาแล้วโอ้ กินหน้าท่าครับผม อ๋อโหดิกดิก อ๋อโซ่ ว้ามาแล้วครับผม <laughs> เอาขึ้นปลือเนี่ย อ๋อเติมนัดเวีย โอ้โอ้ กินหน้าได <laughs> นี่ครับมีหลังมีหลังมาแล้ว ครีมก็ไม่เอามั้ง อืม ครีมก็ไม่เอามั้ง อืมเวียเวีย เวียช่วยยกตีเวีย ช่วยตีเวีย นู่นนู่นตาลงตา ไปตามนู่นก่อน
ตาไปเยอะไหม
ไม่เยอะเท่าไหร่ที
ได้มาเลยยิ้ม
อย่ารุดนะเว้ย อย่ารุดนะเว้ย ว้า วีเฮ้วีบาวีบาวี
สติสติสติ
บาวี ฟ้าคุมก่อนแต่ฟ้าคุมก่อน ฟ้าคุมไว้ก่อน
คิมคิมเฮ้ยคิม
เดี๋ยวฟ้าคุมไว้ก่อน <laughs> กินนะตรงนั้น นี่กูโยนนะตรงนี้
หน้าตา
เอ๊ะ
แล้วตัวนี้มาอยู่ใต้นี่เหรอ
เอ๊ะกูโยนนะตรงนั้น ฮี่เห็นนะได้แล้วครับนี่แม่ไม่หลังเลย อืม
ไม่เอาไป
แม่มีหลังเลย เนี่ยนี่นี่อันนี้ตอนนี้ลำบากมากคือหักเงี้ยงนี่แหละ
นั่นกี่มัน
เดี๋ยวเขากิมก่อนไหนอ่ะ
กี่ไปเลย
ไอ้ต้องใจกิมจอกอัน อืม
เดือนเลยไหม
อืม
โอ้ยเรายิ้มให้ใช่ไหม
เออ ฮีเดี๋ยวปลดก่อนปลดก่อนปลดก่อน โอ้เช้าแล้วครับตอนนี้ก็หกโมง หกโมงครึ่งนะฮะเดี๋ยวก็เจ็ดโมงเดี๋ยวก็กลับบ้านละ ก็พอได้ตัวอยู่บ้างนะครับแต่ก็เรื่อยๆแต่ว่าก็ไม่ไม่เหมือนกับลงไปตกในเรือเนาะ นี่ก็พอได้อยู่บ้าง ได้จะมาสักสี่ห้าโล นะครับ ได้อยู่ แล้วก็เรามีโทฟี่ เรามีโทฟี่เรามีโทฟี่ เราได้กินแกงปลามีหลังแล้ว นี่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  ของเด็ดนี่ของเด็ดเราได้คนเดียวนี่เรา โอ้ นี่ นี่ นี่ตัวนี้โลกว่าแน่นอน นี่ โอ้โลกว่าแน่นอนตัวนี้ โอ้ ตกจนท้อ ตกจนท้อ ตกจนท้อโลตกจนท้อ <laughs> ก็ที่นี่เกาะยอนะครับเป็นขนำตกปลา นะ เดี๋ยวใครสนใจผมก็ทิ้ง เบอร์โทรไว้ให้นะครับ ที่นี่ เขาคิดราคารู้สึกว่า เริ่มต้นที่สามร้อยนะครับสามร้อยมาคนเดียวสามร้อยสองคนก็ สามร้อย นะครับมาสามคนขึ้นไปก็หัวละร้อย หลังนี้ผมว่าน่าจะได้สักเจ็ดแปดคนนะครับ นะหัวละร้อย จริงเขาบอกว่าขึ้น ขึ้นได้เที่ยงนั่นแหละขึ้นถ้าไม่มีใครมาเช่าก็ตกไปเรื่อยๆแหละ <laughs> นะครับ ไปเดี๋ยวตกปลากันต่อสักพักหนึ่ง เดี๋ยวสักเจ็ดโมงแปดโมงก็กลับบ้านแหละ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too.
เออ
Sneaking looks up and down from across the room.
ข้าวทุกวันจนแม่นนั่นนะ
Damn, What a hell of a view. I feel good,
อันตรายเราก้าวกับเจ้าเรานะ
I like you,
โอ้
I can't wait.
เราตายตัวนี้เราจะไม่ย่างตัวเดียวเราโม่เพื่อนนั่งตา
You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink
นี่ครับนี่นี่นี่ส่งฟรีส่งฟรีนี่เห็นไหมเห็นไหม
Don't waste to my place.
โอ้โห ดูปากดูปาก
heart it
นี่ดู
So catch me
ตัวนี้โลกว่านะครับตัวนี้นี่เขาเรียกปอมีหลังนี่ดูปอมีหลังหวักว้ายวกยวกครับอ้วนตับครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับพอดีรีบ เพื่อนมีภารกิจด่วนนี่ก็เจ็ดโมงกว่าแล้วครับ ใครสนใจก็มาได้นะครับที่เกาะยอ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ วันนี้ลากันไปก่อนครับ
You got it all on tap.